น่าจะมี ตรงนี้น่าจะมีหมด
กด shift ได้เลยกด shift เลยกด shift เลย
ทำไมเสียงแปลกๆวะ
กระจกมันโดนกระจก
ทำไมเสียงเวลาโดนยิงมันเหมือนอ๋อไม่เหมือนแก้วแตกไอ้เหี้ย
ยิงกระจก
ซ้ายซ้าย
ไม่สมจริงเลยว่ะเกมเหี้ยเนี่ย
เอ้าพีมึงทำอะไรอ่ะ
ไปขวา ซ้ายขึ้นไม่ได้
อะไรครับจุดมงนิดหน่อยก็ได้
โอเค เดี๋ยวทำตามโชเฟอร์ไปเฮีย
โชเฟอร์
เขาแค่นี้ยังอืด
ว่าไงได้อีกคนกับรถ
เขาแค่นี้ยังอืดเลยเฮียให้ขึ้น
โอ้ยมีคนฟาร์มเมียว สักพักเบอร์เลี้ยวการมาแม็กหนึ่งปุ้ม
ตุ่ม
ลายเป็นกล้อง
กลายเป็นกล้องกันทั้งขั้นเลย
ถามแม่งโดน
ไม่แต่กูรู้สึกว่าเขาแก้ที่5 วิแล้วมั้งใช่ปะ
ไม่ยังเป็น5 วิอยู่นะคือเขาอัปเดตมา
เอ้าเฮ้ย
เอาเฮ้ยไอพีเฮ้ย
โอ้ยแม่ละวง
โชเฟอร์กูทำอะไรเนี่ย
มึงก็เห็นว่ามันติดไอ้สัตว์
แม่ วงแม่อย่างคุยหมาทอดกรอบเลยว่ะ
มองมันเจ็บนะเว้ยกูบอกให้
เจ็บไปทั้งหัวใจ
โชเฟอร์ครับ ไปไงครับโชเฟอร์ครับ
ทำไมยังทน
ที่บนเขาเลยไหม เขาดีกว่าด้วย
เจ็บไม่กี่หน
มึงเลิกพูดเรื่องนี้เถอะไอ้สัตว์
พอดิ พอยังพี่พอยัง
กูพูดแล้วเศร้าอ่ะ
เฮ้ยเพียวคน
ตรงไหนโอ้ยหักเลย
ตรงนี้ตรงนี้หิน
ยังไงเขาก็เลือกเขาไม่เลือกเราอยู่ดีว่ะเฮ้ย
นี่ทำ เจ็บไปทั้งหัวใจ
แต่เขาเล่นเราด้วยแต่
ทำไม
คนนั้นอ่ะเขาเล่นเรา
เขาเล่นเรา
ขับเล่น
เขาเล่นเราแต่เขา เอาเขาเป็นตัว
ต่อ
ไอพีมึงจะให้กูใส่ซับยากทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยอุ้ย
จริง
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเบอร์รี่ด้วยโดนกัดแล้วระเบิดตู้มกลายเป็นกล่อง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยิงเราตรงนี้ยิงเรา
ไอพีกด shift กด
มันลดเลยยังอ่ะ
shift กด shift
กูก็กดอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ก็มันลดไวไงมันลดถังก็ลดไวเหมือนกัน มันแค่ถึกกว่าไอพีมันลดปกติแต่แค่ถึกกว่า
ไวมาก
กูว่าอยู่ตรงนี้
มันต้องประมาณ200% ใช่ไหม
ดีกว่าปะ
มันลดแบบปกติแหละแต่แค่รถถังมันถึกกว่า ยิงข้างหน้าประมาณแม็กเดียวก็เกือบครึ่งอ่ะ จอดเถอะพี่ ข้างไหนบอกเล่น
อุ้ยมีคนอีกแล้ว
ใช่เหรอข้างหน้านะ
ซ้ายแล้วเนี่ยซ้ายเราตรงนั้นอ่ะ นี่ตรงนี้โอ้ยแม่พิมพ์จอดตรงนี้มึงจะไปข้าง
แล้วข้างหน้า
ตรงนี้ละ
หน้าเลยเหรอ
เฮ้ย เอาเลยเอาเลย
ไม่มีดอกบอก
ไม่มีว่ะ
ไป
ไม่มีว่ะ
มีถ้ามีก็งัดมีก็ไม่มี
งัดสุด
อยู่กับรถถังก่อน
งัดสุด งัดสุด
กูหงุดหงิด
งัดสุดแล้วงัดสุดแล้ว
มี อุ้ยไอ้เหี้ยเกือบตายไอ้สัตว์
โอเค ตายเลยคนเดียว
สวยสวยสวย
เกือบตายไอ้เหี้ย
เก็บของหน่อย
โอ้โห
แล้วติดควยเลยเนี่ยหงุดหงิดแล้ววะ เฮ้ยแฟร์กันนึง
ใช่เหรอ
ใช่
ยิงได้อะไรตอนเนี้ยได้รถถังอีกวานะเฮีย
แป๊บนึงนะ
ได้ airdrop ด้วยได้รถถังด้วย
ได้ดอกอันนี้ได้ดอก
อ่ะยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยดีกว่ายิงเลยดีกว่า ไอพีมยิงอะไร
ยิงถูกแล้วกูหงายหน้าสุดแล้วอ่ะ
ถูกที่อะไรล่ะมันต้องขึ้นวงกลมไอสัตว์
ขึ้นไหม
ไม่ไอเหี้ยพีมยิงย้อยไอพีมยิงย้อยอุ้ยอุ้ยเหี้ยติด
มากูมากู มากู
เนาะ
หลังหินหลังหิน
ขอโทษได้ปะล่ะกูไม่รู้อ่ะเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
พลาดไอ แฟนนี้พลาด
พลาดเหรอพลาดเหรอ
ยิงครั้งแรกเหมือนกันช่างมันเถอะ
พลาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย โฟกัสบนเขาก่อน ต้นไอหินอะ
กูเห็นคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยแล้ว แม็กดำกูอะ
มัน มีใครมียาน้ำบ้างไหม
ใครเก็บแม็กดำกูไปวะ แม่น้ำสามอันเอง
ซ้ายก็
ฮัลโหลใครเก็บแม็กดำกูไปอะ แม็กดำกูอยู่วะ
รู้พลาด airdrop พลาดแต่
แม็กดำ แม็กดำกูมีอยู่แล้ว
airdrop ยังมีว่ะ
แม็กดำกูมีสองอันแต่กูเผลอ
airdrop รถ
ทิ้งแม่อันหนึ่งวะ
ไป drop รถ
แล้วแม่งอยู่ไหนวะ
airdrop รถ แต่
มันยังมี
ไม่มี airdrop อันนี้นี่
แต่ airdrop แล้วแสดงว่าคนอื่นยิงไงมึงก็จะพูดให้มันยากทำไมวะไอ้เหี้ย
ยิง แฟร์พลาด ไม่
อารันทีเฮด
ได้ยินเลยกูไม่ได้ยิน
เฮ้ยเราคือที่จบของวงว่ะไอ้เหี้ย ขอคมๆนะตอนเนี้ยแชมป์
แม่คมคมอะแม่คมจัดเลยอะ
เอาคมแบบไหนดี
กูเกือบ คมแบบ
คมแบบอุ้ย
เลือดออกเลยนะ
กริบกริบ
คมแบบแหลกได้ปะ
พูดแบบที่คมแบบโดนพี่บูมโดนอะ
อ๋อโอเคได้
เนาะอะไรเงี้ยแบบสองสามนัด
กูมินิไง
การไป
น็อกน็อกเอาหนึ่งเอาสองเอาสามเอาสี่
กูมินิไง
หมด
น้องน้องหกน้องเจ็ดน้อง
เอาฮะ
<laughs> มีห้าคนเลย
แปดน้องเก้าน้องสิบ เอ้ยข้างล่างมีข้างล่างมีไฮไลท์
ยิงแม่งดิ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังบนเขามี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยกูช่วยมึงยิงเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย มึงเนรคุณยังวะ
ไอเนรคูณแผ่นดิน มีคูณสี่เองอ่ะมีคูณอื่นไหมอ่ะ
กูก็มีคูณสี่ไอ้เหี้ย
เหมือนกูมีคูณอื่นไอ้สัตว์กูก็มีคูณสี่แม่
เกมอื่นคูณแปดเกมนี้คูณสี่
ใช้คูณสองมาทำไมอะ
เกมนี้ position ดีคูณสี่
position ดีก็เอาคูณสี่ไปไอเวน <laughs> บอก
อ้อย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 
น้องกระสุนทอง
อันนี้ลองยิงนะ
เก็บหมดแล้วเหรอ
กูเกือบโยนกระทะไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลูกกระสุนกูกำชาบู
ในเมืองเนี้ยในเมืองเนี้ยมีถังน้ำมันอีกอันนึงนะ
299
เอามาทำเหี้ย
เติมรถถังไง เฮ้ย airdrop เรียกอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยใต้ตีนเนี่ยตรง mark อะ ใครเรียกวะ ไอพีมกูรู้แล้วไอพี่พีมแม่งยิงย้อยไปตรงนู้นไอ้เหี้ย
อ้าว ใช่ใช่ไอพิมพ์ยิงย้อนมาตรงนี้
ไอสัตว์
เอ้ย cover ดีกว่า
โคตรไกล smoke เปล่า
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
ต้องเลยกูโค้ไม่
วานเกยตื้น
อย่าเล่น
มีวานตัวหนึ่งลอย
แสดงว่ายิงพลาดมันก็ได้
ไม่ได้ยิงพลาดกูยิงถูกแล้วเว้ย
มันขึ้นมัน
ยิงย้อยเฉย
ไม่มันไม่ถูกมันย้อยกูบอกอยู่ว่าย้อย
ขึ้นมันขึ้นกลม มันขึ้นกลมๆเปล่า ก็มันย้อนไปไกลมาก
แล้วมันขึ้นวงกลมคืออะไรเฮ้ยกูจะค้น
วงกลมคือยิงขึ้นฟ้า
โหเฮียยิงอะไรเนี่ย
คือแบบคือมาลงที่หัวเราอะ
ดูหลังคนดิ
ใช่
อุ๊ยขาขวาขาขวา
ขวายิง
คาหน้าเลย
กู อยากเอ้ยเดี๋ยวเราวงนี้บีบนะกูจะขึ้นเขาไปดูทางซ้ายนะ
มี airdrop มี airdrop ธรรมดา
ว่าชีเคย
เฮ้ยสโคปเหลือปะ
ว่าวงลงล่าง ลงซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่ วงมาหาเราเนี่ยแหละไอ้เหี้ย มึงรอดู
ใครมีสโคปอะไร
หลวงปู่กูเชื่อมั่นในหลวงปู่เกาะที่กูนับถือเว้ย
โอ้ก่อนนะปีนังวะ
เดี๋ยวมึงดู เออเกาะปีนัง
เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่ขวาขวา
ไหน
มาร์ค
หลัง อะไร
โอเค โอ้กูมีปืน
เห็นมันอะ
โอ้ย เห็นหัวกูแตก
อุ้ยนี่ไงเกาะปีนังไอ้เหี้ย
ยัง
เชี่ยเรากลางวงเลยสัส
อินเดอะโวจริงๆว่ะ
กูบอกแล้วโน้ตหนึ่งอินเดอะโวไอพี่มึงช่
มีหมวกไหม
วยกูเช็คหน่อยได้ไหมอยากยิงฟรีไว้
เช็คไหน
เนี่ย
กูจะใช้คูณสองจบเกมไม่ได
mark เช็ค เช็คตรงไหนกันลูนา
้
mark
ความเป็นสเกลของกูเริ่มมาแล้ว
ตรงกูมีตรงกูมีตรงกูมีฮัลโหล
ใครรู้เรื่องไอพี่ถอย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 
ฮัลโหล ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้
ปูสมองก่อนนะ โอเคไม่ได้ก็ไม่ถอย
ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน
หลังเขาหลังเขาสองตัว
ขอแล้วกัน
เขาไม่ใช่เราอีกแล้วเหรอวะ
สองตัวสองตัว
มึงอย่าเลิกเล่นมึงดิ
โอ้ยเฮียโดนหัวไม่น็อกไอสัตว์ใกล้ๆอ่ะ
น็อกแล้วน็อก
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
ตัวใกล้ตัวใกล้เหลือตัวใกล้เหลือตัวใกล้ใกล้กูใกล้กู
แกว่ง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 
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
เดี๋ยวกูดูให้
กูน็อกสอง
ไอ้ของ smoke
มองกันแล้วกูมองกันแล้ว
ไอตัวที่มันมาข้างๆอ่ะคือน็อกแล้วกูยิงน็อก
หน้ากูพิมพ์หน้ากู
โอเคโอเค
อยู่บนเขาอีกตัวนึงอ่ะบนเขาอ่ะ
รอ
โอ้ยเฮีย
ใจเย็นใจเย็น
ตายเลยตาย
ไปพิมพ์ smoke
ลงมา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 
มีตัวหนึ่งข้างล่าง
ก็มันเนินหน้าหีอ่ะ
โคตรเดือดไอสัตว์
คุณแปดแล้ว
เกือบตาย เฮ้ยขอบคุณหกได้ไหม
มีโอ้ยโทษยิงแคว
A4 กับไอ้เหี้ย
ตกใจ
อะไรมา
ตกใจ
มา
ว่าและแม่งต้องมีคน
นี่เรา
เฮ้
อ้อมมา
เสีย position บ้านเราแล้วนะ
ไม่เสียไม่เสียไม่มีคนยึดหรอก
เสียแล้ว
ใครยึดอ่ะ
ก็
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนั่นไงเห็นปะล่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย เออไอห้องน้ำ
โอ้ยเฮ้ยหนูขอโทษได้ไหมล่ะคะ
มันยึดแล้วเหรอวะ
ใช่มันคือมันวิ่งแมวแล้ว
เอ ดับเอดับอยู่ในศพใช่ไหม
เนี่ยสมนะสมนะ
ใช่ดาบอยู่ในศพนี้ เฮ้ย อ๋อยอ๋อง
กูว่ายังไม่มีคนยึดหรอกมั้ง
มีแล้วนะก็มันยิงกูอยู่ไอ้สมา
ไม่ position บ้านไม่ใช่
ข่าวนี้ก็เล่น
position ที่ดีที่สุดแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เออใช่ก็ใช่ไง
เดี๋ยว ทำไมกูหยิบลูกกระสุน AW มาหนึ่งนัดเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอบ้านยิงเราเหรอวะ
เออเก็บบ้านยิง
เออว่ะ
ไหนวะ
กู
ก็มีคูณ6นี่ว่ะทำไมกูไม่หยิบมาไอ้อ๋อง
ไหนวะ ไหนวะ
ว่า
ได้หยิบคูณ6อันนั้นมาว่าศพตัวนั้นนะ
เฮ้ยบนเขาบนเขาบนเขาเขาไม่ใช่เราอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตรงไหนนี่
อีกแล้วหน้าไอ้เหี้ยหลายรอบแล้วหน้าไอ้สัตว์เขาไม่ใช่เราเนี่ย
มึงดูมึงดู
เอ๊ะเมาแถวนี้ก่อนก็ได้
นี่ โคตรเฟี้ยว
เดี๋ยวกูใช้คูณ4กูว่าคูณ 6
เฮ้ยมึงดูหมวกกูเฟี้ยวป่ะเพื่อน
ใกล้ใกล้กัน
เออเรื่องของหมวกมือ
นี่ไงเขาไม่ใช่เราไอ้เหี้ยบ้านไอ้สัตว์เอ้ย ปกติเขาปกติต้องเป็นเขาไม่ใช่เหรอวะทำไม
ก็บอกอยู่ว่าโดนยึดแล้ว
ไม่วงต่อไปไม่ใช่บ้านแล้วไง
มัน เออว่ะ กูว่าก็บ้านอยู่ดี
ว่าวงต่อไปอยู่บ้านนะ
กูว่าก็บ้านอยู่ดีไอ้
ไอ้ยิมวะไอ้เหี้ย
น่าจะรอรับไอ้ยิง
น่าจะอยู่บ้านนะไอ้เหี้ยไม่น่าวิ่งไป
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
วิ่งมา
เนาะ
หิวคิวมาแล้ว
ไม่เป็นไร
เออเราหิวคิวแล้วช่วงเนี้ยไอ้เหี้ย
มันมีจริงเหรอวะหรือว่ามึงแค่คิดไปเอง
มีควาย
เอาไหมล่ะ
คิดไปเองเฮียเมื่อกี้มันก็ยิงอยู่
บ้านไหนบ้านไหนบอกกู
จริงเหรอวะเขามีใจให้มึงว่า
บ้านที่เราอยู่เมื่อกี้ เออก็
หรือมึงแค่คิดไปเองมันยังไม่ถึง
มีสิ
โอ้ยโอ้ยซ้ายมีฮัลโหลซ้ายมี
บ้านเลย ใช่เขารู้กันเป็นปีแล้วเพื่อน
กูช่วยได้ไหมวะ
เฮ้ย
วง วงลูก
อ๋ออ๋อนึง
เฮ้ยกูออกมาแล้วนะ
ขอบวงมี
ต้องไปแล้วเปล่าไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลย ขอบวงมีบอก
เฮ้ยไอพีมึงมาช่วยข้างหลังก่อนไฟกับข้างหลังก่อนได้ไหม
เอ้าไอ้เหี้ย MK ใครเนี่ย
ข้างหลังไง
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอา นี่กูกดตัวนี้อยู่อ่ะ
ไปเลยไปเลยกดแล้วก็ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยกดเลยกดเลยปล่อยปล่อยต้องปล่อยต้องปล่อย
กูเลย
เดี๋ยวเราเอาคิวตัวนี้ได้นะโอเคนะ
ต้องปล่อยต้องปล่อย
ศพกูไม่คมเลยมันยิงไม่คม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาโดนวงบีบมันก็ยังไงมันก็ต้องเข้าวง
มันโดนวงบีบยังไงก็ต้องเข้าวงรับได้
เดี๋ยวกูรับเดี๋ยวกูรับเองไอพีมึงจะดูหน้าดูเลย
อย่า
โอเค
กูช่วยนี่คือ ต
หลังเขา
รงศพกูเลยนะ
ว่ามันวิ่งไปแล้ววันนี้
ไอพีโอ้ไอพีแตกแล้วเหรอวะ
เอ้ากูน็อกสาม
ไม่เอาไม่เอาดีกว่ากูนึกว่าไอพีจะอยู่ช่วยกูไอ้เหี้ย
อยู่ช่วยไอ้เหี้ยกูน็อกสามไอ้เหี้ย
มุมกูเป็นมุมปิดหลังนิดนึงนะ ตรงนั้นมีคนนิก
ยังจะฟาร์มอีก
ลองดูให้กูหน่อยนะ
ยังจะฟาร์มอีกนอไอ้เหี้ย
เจ้ายาน้ำ
มันยังอยู่ในวงนะ โอ้ยแม่
มีเกาะป่าวะเกาะแตก โอ้แตกเหมือนกันไอ้เหี้ย
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155
เห็นยังนี้
นอนหลับแล้ว
ใช่เหรอวะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ใช่ใช่
เซลเซียส แรงปืน 32 อุณหภูมิ
อันนึงนะอ๋อง
บนเขา 125 พี
ความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ทีม
โอเคโอเค
โอ้โหยันลือ
เฮ้ยนี่ เราอย่าเพิ่งวิ่งได้ไหมเพราะกูกำลังกดอยู่มันน่าจะ
ไม่โดนเลย
แล้วไอ้เหี้ยเข้านอน
รู้อะ
เย็นลือการยิงสุดคมระดับ pro player อ้าววงเราวงเรา
ก็วงเราไงก็บอก
นิกปล่อยกูเลยนะ
ไอพีมมึงจะไม่ตายเพื่อน
โอเคงั้นกูไม่ตายงั้นถ้ามึงไม่อยากให้กูตายมึงอยากให้กูได้คิวหรือว่าตัดคิวหรือว่าให้กูตาย
บ้าน
ไม่ตายไม่ตาย
2 2 1 2 2โอเคงั้นถ้ากูไม่ตายกู
ยิ้มทางที่มึงวิ่งมา
โอ้ยกูตายเพื่อนกูตาย
ระวัง AW AW กู
ไอ้เหี้ยหมวกสามเต็มเต็มโอ้ยัดเค
อ้าว
SLR อีกอ๋อ
เอดจากบ้านเอดจากบ้านพิมพ์
ไม่อะไรพิมพ์เราจะไม่ตายพิมพ์
ร้อน
ยัดเคถ้าไอ้อ๋องกับไอ้พีไม่โดนตัดนะ
มีโมปะ
ก็ว่าแชมป์ไอ้เหี้ย
มึงมีโมปะอีพิม
มีเต็มเลยเต็มเลยเต็มตัวเลยไอพีระวังยิงได้ยิงได้มันยิงได้
มันอ่อน
ได้มันยิงได้
มันยิงได้ เอาไม่ยิงว่ะไอ้เหี้ย
บนเขาอ่ะ
กูกำลังจะยิงกับมันไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่รู้ว่ามันเป็นเอดับไม่งั้นกูไม่สู้หรอก
3 2 1 1ซ้ายพิมพ์
รู้ ซ้ายหนึ่งขวาสอง
นั่นน่ะนั่นน่ะวิ่งแล้ว มันไม่รู้เว้ยว่ามึงมันไม่รู้ว่ามึงอยู่ตรงนี้เว้ย
อันนั้นตัวไอ้ดับตัวไอ้ดับ โอเค กูรู้แต่กูรู้ว่ามันรู้ว่า
กูไม่น่าเปิดโง่ เอ้ารู้
อ้าว
อ๋อเรียบร้อยไอ้เหี้ยรู้แล้ว
แล้วรู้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 แล้ว
เฮ้ยไม่รู้
ทำไมปืนมึงลั่นวะพิมพ์
ไปในหน้าไปในหน้า ไอ้เหี้ยคือกูแบบคือกูยิง
ไม่รู้อ่ะ
SLR โคตรโง่อะคือไม่รู้จะมีใครยิงโง่เท่ากูอะ
เงียบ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 ก่อนเงียบก่อน ต้องนอนไม่ได้
มึงอยู่กลางวงไอ้พิมพ์
โอเค
เพราะต่อไปวงเก้ามันจะไม่มีวงแล้วนะ มึงอยู่กลางวง แต่ไอตัว A ดับอะอยู่กลางกว่ามึง มึงต้องยิงไอตัว A ดับให้ได้
เออ
ไม่ตัว airdrop มันอยู่นอกบ้านเอ้ยมันอยู่รอบ
อาจืบ
เต้นดิพิมพ์
เหี้ยเหี้ย อย่าเลย โดนเคาะหัวกู
ก้มหลบก้มหลบกระสุนก้มหลบกระสุน
<laughs> ไอ้เหี้ย
โดนเคาะหัวนะมึง ทำอะไรอ่ะ
อุ้ย
แล้วมันยิงกันแล้ว
ไปเลยเอาเลย
เอาแม่งดิ มาดูกันเฮ้ย
ค่อยๆพิมพ์ค่อยๆมันยังตีกันไม่เสร็จ
มึงต้องภาวนาให้ไอเอดับอะยิงได้ ไอพี่อย่าเพิ่งไอพี่อย่าเพิ่งขึ้น
พิมพ์ใจเย็นพิมพ์อย่านะ
เฮ้ยวันนี้เห็นกูป่ะ
พิมพ์ลงไปเลยลงไปเลย
มันได้เปรียบเอ้ยเราได้เปรียบมัน
ไอพิมพ์ทำไมมึงไม่รอให้มันตีกันก่อนเพื่อน
ก็ได้ถอย
ถอย
ได้
ไม่ทันแล้วไอสัตว์
คันในควายหนีกูถอยมาแล้ว
อยู่กลางวงไว้ ลองตัวเอดับอยู่ซ้ายไอ้นั่นอยู่บ้านเอดับ
ไม่เอดับอะเสื้อเหลือง
เอดับอยู่รอบบ้าน แอใช่
ใช่เสื้อเหลือง
airdrop อยู่รอบบ้านมันวิ่งเหมือนมันวิ่งเข้าบ้าน
นั่นน่ะอันนั้นเอดับ น็อกหนึ่งเอดับเอดับน็อกหนึ่งเอดับน็อกหนึ่ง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 ไอพิมพ์ใจเย็นๆมึงอยู่กลางวงที่สุด
รอมันให้หมดรอมันให้หมด
โอเค
มึงอยู่กลางวงที่สุดมึงอย่ายิงพลาดแบบโนด้ามึงเข้าใจไหม
ได้
เข้าใจไหมมึงอยู่กลางวงที่สุดนะ
โอเค
เฮ้ยรถถังเราไอ้เหี้ย
รถถังเราไอ้เหี้ย
เลือดน้อยเลือดน้อยเลือดถัง
2-1ว่ะ
เอ้ามันชนเพื่อนมันตายไอ้เหี้ย
รถถังไม่ถึงครึ่ง
เพื่อนเหรอ
1-1-1 นิก1-1-1อยู่ใช่ปะ
111ใช่111แม่งหัวร้อนชนเพื่อน
เอาโมอีกไหมเพื่อนเอาโมอีกสักลูกไหมหยอก
มันจะไปเหี้ยเลย
อย่า มีระเบิดปะล่ะไอ้สัตว์
พิมพ์มีคนเดินมาเดือดซ้าย สวยพิมพ์
1-1
เข้าหัว1-1
เงียบ
ปิดไม้ไปแล้ว โอ้โห มาดิวะ จังหวะนี้ครับ
มาดิ
ไอวิ่ง043ยังไงครับผมจังหวะนี้การปูโมกมาจากอีกฝ่ายหนึ่งครับ การ1-1การในโหมดแรง ประมาณโกแพตตินัมนะครับผม การปูมกหลอกไปหนึ่งสเต็ป หัวนี้ เดินมาครับผม
สวย
สวยเพื่อน
สวย
มึงได้ที่หนึ่งคนเดียวเลยอะ
กล้วย
สวยแล้วไอ้เหี้ย
กล้วยเอ้ย
กล้วยเออ
ต้องเล่นงี้แล้วแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราก็เล่นดีนะเว้ยแต่เราไม่เหี้ยกูไม่น่าโดนตัดเลย
กูไม่
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155
เห็นยังนี้
นอนรอแล้ว
ใช่เหรอวะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ใช่ใช่
เซลเซียส แรงปืน 32 อุณหภูมิ
แป๊บนึงนะ
บนเขา 125 พี
ความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ทีม
โอเคโอเค
โอ้โห
เฮ้ยเราอย่าเพิ่งยิงได้ไหมเพราะกูกำลังกดอยู่มันน่าจะรู้อะ
ไม่โดนเลยแล้วไอ้เหี้ยเข้านอน
โอ้ยกูตายเพื่อนกูตาย
ระวัง